ลำดับที่สี่คำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย พระพุทธภาษิต สัพพปาปัสสะอกรณังกุศลสูปสัมปดาสจิตะปริโยนปนังเอตังพุทธานาสาสนัง ขันตีปรมังตโปตีติฆา นิบานังปรมังวดันติพุทธา นหิปปะชิโตปรูปคาตี สมโนโหติปรังวิเหทยันโต อนุปวาโดอนุปคาโตปาติโมเคจะสังวโร มตัญยุตาจะภัตตัสมิงปันตัญจะ ตยนาทนัง อธิจิตเตจะอาโยโกเอตังบุทานาสาสนัง แปลความว่าการไม่ทำบาปทั้งปวงการยังกุศลให้ถึงพร้อมการชำระจิตของตนให้ผ่องแผ้ว นี้เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ตีติขาขันติเป็นตบะเป็นตบะอย่างยิ่ง พระพุทธเจ้าทั้งหลายตรัสว่าพระนิพพานเป็นธรรมที่สูงสุด ผู้ที่ยังเบียดเบียนเข็นฆ่าผู้อื่นอยู่ไม่ชื่อว่าเป็นบรรพชิตหรือสมณะเลย การไม่กล่าวร้ายใครหนึ่งการไม่ฆ่าใครหนึ่งการสำรวมในปาติโมกข์หนึ่ง ความพอประมาณในอาหารหนึ่งที่นั่งที่นอนอันสงัดหนึ่ง การประกอบความเพียรในอธิจิตหนึ่ง หกอย่างนี้เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย อธิบายความในการอธิบายเรื่องนี้ขอกล่าวถึงสามประเด็นแรกก่อนแม้จะมีคำอธิบายที่เดินอยู่แล้วในชื่อว่าหลักพระพุทธศาสนาบ้าง หัวใจสำคัญของพระพุทธศาสนาบ้างก็ตาม ความชั่วคืออะไร ยากที่จะวินิจฉัยแน่นอนลงไป ทำนองเดียวกันความดีคืออะไรยากที่จะให้คำจำกัดความ ปัญหานี้กว้างขวางเกินที่จะให้คำจำกัดความให้ครบถ้วนบริบูรณ์ได้ ให้ได้ก็เพียงปริยายหนึ่งปริยายใดที่ท่านเรียกว่า ปาริเสสนัย คือยังมีในอื่นๆอีก ยังมีอรรถะอื่นๆอีกตัวอย่างเช่น เรากล่าวการกระทำอย่างใดอย่างหนึ่งว่าเป็นความดีเช่นการให้เป็นการให้เป็นความดี เราแน่ใจหรือว่าการให้ทานเป็นความดีเสมอไป ในทางชั่วถ้ามีคนกล่าวว่าการฆ่าเป็นความชั่ว เราแน่ใจหรือว่าการฆ่าเป็นความชั่วเสมอไป เพราะฉะนั้นจะให้คำจำกัดความความดีความชั่วอย่างไรก็ต้องมีอะไรเล็ดลอดให้แย้งได้อยู่เสมอ เป็นปัญหาพื้นฐานของ moral philosophy หรือจริยศาสตร์ ทางเดียวที่จะตัดปัญหานี้ให้น้อยลงก็คือกล่าวว่า ความชั่วก็คือความชั่วความดีก็คือความดี เหมือนสีดำคือสีดำสีขาวคือสีขาว คนที่ไม่เคยเห็นสีเหลืองท่านจะอธิบายอย่างไรให้เขาเข้าใจสีเหลืองได้ นอกจากท่านจะเอาวัตถุบางอย่างที่มีสีเหลืองแล้วชี้ให้เขาดูว่านี่แหละคือสีเหลืองละ ในทางปฏิบัติในเบื้องแรกผู้ใคร่ในธรรมเมื่อรู้ว่าสิ่งใดชั่วก็เว้นสิ่งนั้นเสียก่อน รู้ว่าสิ่งใดดีก็ทำสิ่งนั้นเท่านี้ก็พอ ส่วนมากทำไม่ค่อยได้ รู้สิ่งชั่วตั้งร้อยอย่างแต่เว้นได้เพียงอย่างเดียว สองอย่าง รู้สิ่งดีตั้งพันอย่างแต่ทำได้เพียงห้าหกอย่าง นอกจากนี้ยังทำได้ไม่สม่ำเสมอเสียอีกทำได้เพียงบางครั้งบางคราว ความชั่วเป็นสิ่งน่ากลัวเพราะให้ผลเป็นทุกข์ ทุกข์ทั้งตัวผู้ทำเองและผู้เกี่ยวข้อง เช่นพ่อแม่พี่น้องอุปัชฌายะอาจารย์เป็นต้น ท่านเหล่านั้นร้อนใจอับอายเสียใจเมื่อรู้ว่าลูกหรือศิษย์ไปทำความชั่ว ตรงกันข้ามความดีให้ผลเป็นสุขสุขกายสบายใจทั้งแก่ตนเองและผู้เกี่ยวข้องเช่นมารดาบิดาเป็นต้น เพียงเท่านี้ความชั่วก็น่าเว้น ความดีน่าทำเสียแล้วไม่ต้องพรรณนาอานิสงส์มากถ้ายังไม่เชื่อก็ลองทำดู จะเห็นเอง ความดีมีอานุภาพอยู่อย่างหนึ่งคือให้ความสุขใจแก่ผู้ทำความสุขนั้นหล่อเลี้ยงใจ ดวงใดอยู่ย่อมทำให้ใจดวงนั้นใคร่ทำความดีซ้ำอีกและซ้ำอีก ความดีก็พอกพูนขึ้นทุกที จนอิ่มอยู่ด้วยความดี อะไรจะชักจูงไปทางชั่วได้ยากความสุขใจนั้นเป็นขุมทรัพย์อันประเสริฐของมนุษย์ จริงหรือไม่ สมมุติว่า เทพประทานพรให้ท่านร่ำรวยมหาศาลเป็นเศรษฐีที่หนึ่งของโลก มีกำลังวังชาดีไม่เจ็บไข้แต่เทพบอกว่า เมื่อท่านได้สองสิ่งนี้แล้วท่านจะต้องสูญเสียไปอย่างหนึ่งคือความสุขใจ ท่านจะต้องกลุ้มใจอยู่ตลอดเวลาท่านจะเอาหรือไม่ สมมุติต่อไปว่าท่านไม่เอาเทพก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นเราจะคืนความสุขใจให้แก่ท่านแต่ท่านต้องสูญเสียสองอย่างคือความร่ำรวยเป็นเศรษฐีที่หนึ่งของโลก และท่านต้องเจ็บไข้ได้ป่วยตามธรรมดาของสังขาร ท่านจะว่าอย่างไรจะเอาอย่างไหนก็เลือกเอา เข้าใจว่าคนส่วนมากที่ยังมีสติดี อยู่ย่อมจะเลือกเอาความสุขใจ อันหนึ่งคนที่จะเว้นทำชั่วทำดีให้ได้สม่ำเสมอก็ต่อเมื่อใจผ่องใส ไม่มีเรื่องวุ่นวายรบกวน คนใจเศร้าหมองทำชั่วได้ง่ายทำดีได้ยาก ใจเศร้าหรือผ่องแผ้วจึงเป็นเหตุโดยตรงของการทำชั่วหรือทำดี วิธีทำใจให้ผ่องแผ้วนั้นมีหลายระดับพูดอย่างย่อๆเท่าที่พอนึกได้เวลานี้สามอย่างคือ หนึ่ง อารมณ์ขัน มองเรื่องที่เกิดขึ้นกับตนในแง่ขันเสีย เรื่องใหญ่ก็จะกลายเป็นเรื่องเล็ก เรื่องเล็กก็จะกลายเป็นไม่เป็นเรื่อง ยิ่งสร้างอารมณ์ขันได้มากชีวิตก็สดชื่นได้มาก ดูมันน่าขันไปเสียหมดทุกเรื่อง สอง ให้อภัยนึกว่าคนอย่างนั้นก็ต้องเป็นอย่างนั้น ไม่เป็นอย่างนั้นก็ไม่รู้จะเป็นอย่างไร สมมติว่า เราจะโกรธคนรับใช้เพราะทำอะไรไม่ได้ดังใจเราก็นึกเสียว่า แกเป็นเพียงคนรับใช้จะเอาสติปัญญาความสามารถสักเพียงใดเทียว ถ้าสติปัญญาความสามารถแกสูงเทียมความคิดของเรา แกจะมาเป็นคนรับใช้เราหรือแกใช้เราเสียไม่ดีกว่าหรือ ท่านเจ้าคุณจะดุเณรสักทีถ้านึกทันว่าแกเป็นเพียงเณรบวชมาสองสามปีอายุก็ยังน้อยอารมณ์ก็คึกคะนองอย่างเด็กวัยรุ่นนั่นแหละ แกรู้สึกตัวว่าห่มผ้าเหลืองอยู่ก็ดีถมเถมากแล้วแล้วก็ค่อยอบรมสั่งสอนกันไป ถ้าเณรจะนินทาท่านเจ้าคุณบ้างเพราะอะไรก็ตามใจ พอคิดเสียว่าท่านแก่แล้วก็จู้จี้ขี้บ่นไปตามเรื่อง อีกอย่างหนึ่งท่านเป็นผู้รับผิดชอบและอยากให้เราดีเพียงเท่านี้ก็ดูเหมือนจะพอให้อภัยท่านได้ เรื่องบุตรภรรยาและสามีก็เหมือนกันการให้อภัยและรู้ซึ้งถึงความต้องการของอีกฝ่ายหนึ่งเป็นสิ่งสำคัญที่สุดท่านจึงว่าการรู้ทุกอย่างเป็นการให้อภัยทุกอย่าง สาม การปล่อยวางหรือความไม่ยึดมั่นถือมั่นนี่เป็นหัวข้อสำคัญที่สุดในการทำใจให้ผ่องใส ความยึดมั่นถือมั่นเป็นบ่อกเกิดแห่งความทุกข์อย่างไร ความไม่ยึดมั่น เป็นบ่อกเกิดแห่งความไม่ทุกข์อย่างนั้น เมื่อไม่มีทุกข์จิตใจก็ผ่องใสชื่นบานความผ่องแผ้วชื่นบานเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับความสุข ความยึดมั่นท่านเรียกว่าอุปาทานความไม่ยึดมั่น เรียกอนุปาทาน อุปาทานนั้นท่านจำแนกไว้สี่คือหนึ่งยึดมั่นในกามเรียกกามุปาทาน สองยึดมั่นในทิฏฐิเรียกทิฏฐุปาทาน สามยึดมั่นในศีลและวัดเรียกศีลัพพตุปาทาน สี่ยึดมั่นในตัวตน เรียก อัตตวาทุปาทาน กาม คือรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะอันน่าใคร่น่าปรารถนา ทิฏฐิคือความเห็นโดยเฉพาะความเห็นผิด เรียกอย่างเต็มว่ามิจฉาทิฏฐิ ศีลวัตคือความยึดมั่นในความประพฤติผิดๆที่ไม่มีทางนำตนออกไปจากทุกข์ได้เลย ยิ่งประพฤติยิ่งดิ่งลงไปในกองทุกข์ ตัวตนคือความยึดมั่นว่านี่ตัวเราเป็นเราเป็นตัวตนของเรา การประพฤติพรหมจรรย์ในศาสนาของพระพุทธเจ้านั้น จุดสุดยอดคืออนุปาทิเส อุปาทาปรินิพพาน คือความดับอุปาทานทั้งสี่ดังกล่าวมา ทางที่จะให้ดับอุปาทาน หรือวิหรือวิธีทางเดินให้ถึงความดับอุปาทานดังกล่าว คือมรรคมีองค์แปดมีสัมมาทิฏฐิเป็นต้น มีสัมมาสมาธิเป็นประโยชน์สาร ท่านจะเห็นว่าหลักสามประการคืออารมณ์ขันธ์ การให้อภัยและความไม่ยึดมั่นถือมั่นนี้ สองประการแรกเป็นไปอย่างธรรมดาสามัญทำได้ง่ายสำหรับคนทั่วไป ส่วนประการที่สามความไม่ยึดมั่นถือมั่นนั้นทำได้ยาก ต้องอาศัยการฝึกจิตอยู่เสมอจนคุ้นกับการปล่อยวางเมื่อคุ้นแล้วก็จะกลายเป็นของทำได้ง่าย จิตผ่องใสเป็นสิ่งที่ควรต้องการอย่างยิ่งในชีวิต การทำวิปัสสนากรรมฐานและสมถกรรมฐานก็เป็นทางสำคัญอย่างหนึ่ง ในการบรรลุถึงความผ่องใสแห่งจิตจะกล่าวในหัวข้อว่าด้วย อธิจิตตาโยคะข้างหน้า ข้อว่าตีติขาขันติเป็นตบะอย่างยิ่งนั้น มีอธิบายดังนี้ ก่อนอื่นพึงทราบถึงขันติสามประการก่อน หนึ่ง ทีติ ในวงเล็บขันติ ท่านหมายถึงอดทนต่อความหนาวความร้อนหิวกระหาย ทนต่อความตรากตรำทำงานหนักต่างๆ หนักเอาเบาสู้อดทนอย่างไม่ ปริปากบน ที่โบราณท่านว่า กัดฟันทน คนกัดฟันพูดไม่ได้ท่านว่าให้กัดฟันทน หมายความว่าให้อดทนโดยไม่บ่น สอง อธิวาสนะในวงเล็บขันติ อดทนต่อทุกขเวทนาความเจ็บป่วย ข้อนี้ต้องอาศัยใจที่เข้มแข็งมีกำลัง ทางแพทย์บอกว่า กำลังใจของคนไข้สำคัญกว่ายา กำลังใจสำคัญที่สุดในการรักษาโรค บางคนสามารถรักษาโรคร้ายให้หายได้ด้วยกำลังใจอย่างเดียว คนมีบาดแผลเช่นถูกแทงถูกฟันเขาว่าถ้ากำลังใจดีจะตายยากมาก ส่วนคนที่เสียกำลังใจถูกบาดแผลเล็กน้อยก็อาจตายเอาง่ายๆ สาม ตีติขาในวงเล็บขันติ อดทนต่อความเจ็บใจต่ออารมณ์ยั่วยวนต่างๆทั้งทางพอใจ ในวงเล็บอิทธารมณ์ และไม่พอใจอนิถารมณ์ รักษาจิตให้อยู่ในอุเบกขาในอารมณ์ทั้งหกในโลกธรรมแปด ขันตินี่แหละเป็นตบะอย่างยิ่ง เป็นคุณธรรมเครื่องเผาบาปให้เราร้อนทำบาปให้อยู่ไม่ได้ ข้อว่าพระพุทธเจ้าทั้งหลายตรัสว่าพระนิพพานเป็นธรรมที่สูงสุดนั้น มีอธิบายดังนี้ พระนิพพานแปลว่าการดับคือดับกิเลสตัณหา แปลว่าออกจากเครื่องร้อยรัดเสียบแทง คือออกจากตัณหานั่นเอง เมื่อดับตัณหาได้ดับกิเลสทั้งมวลได้ อาการเร่าร้อนทางจิตก็ไม่มีถึงความดับสนิท หมดทุกข์หมดร้อน หยุดการเวียนว่ายตายเกิด วงล้ออันทารุณของวัฏฏะก็หยุดหมด เรียกว่าได้เดินทางไกลถึงแล้วไม่ต้องเดินอีก นิพพานจึงเป็นจุดมุ่งหมายสูงสุดของพระพุทธศาสนา ข้อว่าผู้ยังเบียดเบียนผู้อื่นอยู่ไม่ชื่อว่าเป็นบรรพชิต ไม่ชื่อว่าเป็นสมณะนั้นอธิบายว่า บรรพชิตแปลว่าผู้ลอยบาปเว้นบาป สมณะแปลว่าผู้สงบแล้วคือสงบจากบาป การเบียดเบียนทำร้ายผู้อื่นถือว่าเป็นบาป เมื่อยังเบียดเบียนอยู่ชื่อว่ายังมีบาป ยังวุ่นวายไม่สงบ จึงเป็น จึงเป็นบรรพชิตหรือสมณะไม่ได้ ความบริสุทธิ์เหินห่างจากบาปและความสงบเป็นคุณลักษณะสำคัญของบรรพชิต ในศาสนาทั้งปวง ธรรมอีกหกประการคือการไม่กล่าวร้ายใครหนึ่งการไม่ฆ่าใครหนึ่ง การสำรวมในพระ ปาติโมกข์หนึ่ง ความพอประมาณในอาหารหนึ่ง ที่นั่งที่นอนอันสงัดหนึ่งการประกอบความเพียรในอธิจิตหนึ่ง เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ประการที่หนึ่งทรงสอนให้เว้นจากการเบียดเบียนทางวาจา ประการที่สองให้เว้นการเบียดเบียนทางกาย ประการที่สามให้เว้นการเบียดเบียนทั้งทางกายและวาจา ประการที่สี่ให้เว้นจากการเบียดเบียนตนเพราะบริโภคมากเกินไปหรือน้อยเกินไป ประการที่ห้าและที่หกให้เพิ่มพูนความสุขกายสบายใจแก่ตนด้วยการอยู่ในที่สงัดและประกอบความเพียรทางจิต จะกล่าวขยายความในประการที่สี่ ห้าและหกโดยย่อ การบริโภคอาหารนั้นในพระพุทธศาสนาถือว่า ให้บริโภคเพียงเพื่ออยู่ได้เพื่อประพฤติพรหมจรรย์ เพื่อทำคุณความคุณงามความดีใส่ชีวิต ไม่บริโภคเพื่อเล่นเพื่อเมาเพื่อความติดในอาหาร มีปกติเห็นโทษมีสัญญาในการสลัดออกจากภพอยู่เสมอ ความพอประมาณคือไม่ให้น้อยเกินไปจนร่างกายอ่อนเพลีย และไม่มากเกินไปจนอึดอัด บริโภคเพียงเพื่อบรรเทาเวทนาเก่า ในวงเล็บคือความหิว ระวังไม่ให้เวทนาใหม่ ในวงเล็บคือความอึดอัดเกิดขึ้น ปุรานันจะเวทนังปฏิหังคามินวัญจะเวทนังนอุปเดสามิ พิจารณาอาหารโดยความเป็นของปฏิกูลอยู่เสมอ อาหารทั้งปวงทั้งอร่อยไม่อร่อยมันก็กลายเป็นเลือดเนื้ออุจจาระปัสสาวะเท่านั้น ของเหล่านั้นก็ปฏิกูลโสโครกอยู่ในตัวมันเอง มีกลิ่นเหม็นคาวอยู่โดยปกติ ท่านว่าการบริโภคมากเกินไปหรือน้อยเกินไปทำให้เกิดโรคได้หลายอย่างเช่นโรคขาดอาหารโรคอ้วนเกินไปโรคอื่นๆอีกมาก ความพอประมาณในอาหารทำให้ร่างกายกระปี้กระเป๋าเบาสบายจิตก็เป็นสมาธิได้เร็ว การนั่งนอนในที่สงัดเป็นปัจจัยให้ได้วิเวกอย่างน้อยคือกายวิเวกความสงัดทางกายไม่คลุกคลีด้วยหมู่คณะ กายวิเวกเป็นปัจจัยหนุนเนื่องให้ได้จิตวิเวกความสงัดจิต ทรงหมายเอาจิตที่ได้ฌานประณีตขึ้นไปตามลำดับชั้น จิตวิเวกความสงัดจิตเป็นปัจจัยหนุนเนื่องให้ได้ อุปธิวิเวกความสงัดจากกิเลสทั้งมวลหมายเอาพระนิพพาน การอยู่ในที่สงัดมีอานิสงส์ดังกล่าวมา อย่างไรก็ตามในพระบาลีบางแห่งทรงแสดงแก่ภิกษุว่า ภิกษุจะอยู่ผู้เดียวในที่ใดก็ตามหากจิตยังดิ้นรนใฝ่หาอารมณ์อันงามอยู่ ยังมีตัณหาอยู่ชื่อว่ามีเพื่อนมีคนที่สองคือตัณหา วงเล็บเปิด ตัณหาดุติโยปุริโสวงเล็บ ข้อว่าอธิจิตตาโยคะ คือการประกอบความเพียรทางจิตนั้นทางพระพุทธศาสนาเรียกว่ากรรมฐานหรือภาวนา ท่านแสดงไว้สองวิธีคือ หนึ่ง สมถกรรมฐานหรือสมถภาวนา สอง วิปัสสนากรรมฐานหรือวิปัสสนาภาวนา ธรรมวิภาคปริเฉทที่สองของสมเด็จพระมหาสมณเจ้า กรมพระยาวชิรญาณวโรรสอธิบายโดยย่อว่า กรรมฐานเนื่องด้วยบริกรรม ไม่เกี่ยวกับปัญญาจัดเป็นสมถกรรมฐาน กรรมฐานเนื่องด้วยทัศนะทางใจในคติของธรรมดา ปรารภสภาวธรรมและสามัญลักษณะจัดเป็นวิปัสสนากรรมฐาน รวมความว่ากรรมฐานที่ทำให้ใจสงบเรียกสมถะ กรรมฐานที่ทำให้เกิดปัญญาเรียกวิปัสสนา ทั้งสองเป็นอุบายฝึกจิตให้สงบและสว่าง กรรมฐานทั้งสองอย่างนอกจากเป็นยาแก้กิเลสในใจแล้ว ยังมีส่วนช่วยสุขภาพทางกายให้ให้ดีด้วย สุขภาพทางจิตและทางกายนั้นมีความสัมพันธ์กันอย่างแยกไม่ออก วงเล็บเปิด ข้อนี้ยกเว้นพระอรหันต์ซึ่งแยกจิตออกจากกายได้แล้ว แม้ร่างกายจะป่วยอยู่ก็หาทำให้ ทำให้จิตท่านกระวนกระวายไม่วงเล็บปิด มีคนจำนวนไม่น้อยเป็นโรคที่ทางจิตวิทยาและทางแพทย์เรียกว่า Psychosomatic disease หรือ Psychosomaticism คือเป็นโรคทางกายซึ่งมีสาเหตุมาจากความไม่สบายใจ พอใจสบายโรคนั้นก็หาย พออารมณ์แจ่มใสขึ้น อาการปวดท้องปวดหัวก็หายไป โรคอย่างนี้ไม่มีอาการทางกายโดยตรง หากตรวจร่างกาย แพทย์จะบอกว่าไม่มีโรคอะไร เพราะตรวจไม่พบ อะไรทางกายที่เป็นเหตุให้ปวดหัวหรือปวดท้อง โรคอย่างนี้ต้องรักษาโดยวิธีทำจิตให้สงบหรือผ่องแผ้ว วิธีที่ได้ผลที่สุดในการทำจิตให้สงบและผ่องแผ้วก็คือสมถะ หรือวิปัสสนากรรมฐาน ทั้งสงบผ่องแผ้วและรู้เท่าทัน รู้เท่าทันอะไร รู้เท่าทันรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะและธรรมารมณ์ รู้เท่าทันโลกธรรมแปดและความเปลี่ยนแปลงแปรผันของวิถีชีวิต ตั้งแต่สมัยโบราณมาจนถึงปัจจุบัน ชาวโลกรวมทั้งวงการแพทย์ ด้วยพยายามแสวงหายาอายุวัฒนะ กินแล้วทำให้อายุยืน แต่คนส่วนใหญ่มักลืมไปว่า สิ่งที่ทำให้คนอายุสั้นนั้น คือความเหนื่อยใจ ความวิตกกังวลต่างๆ อันเกิดจากอารมณ์กิเลส คนยิ่งมีกิเลสมากคลุกคลีกับกิเลสมากยิ่งตายเร็ว ไม่มียาอะไรแก้โรคนี้ได้นอกจากพุทธธรรมคือสมถะและวิปัสสนา แต่ดูเหมือนว่าบัดนี้แพทย์สมัยใหม่ได้ตระหนักอย่างดีแล้วว่าจิตมีความสำคัญอย่างยิ่งในการเป็นโรคหรือไม่เป็น วงเล็บเปิดยกเว้นโรคซึ่งเกิดจากกรรม ซึ่งจะต้องเป็นไปตามกรรมหรือเวรานุเวรที่ได้เคยสร้างไว้วงเล็บปิด ใจที่ผ่องแผ้วอยู่เสมอสร้างอารมณ์ให้ชื่นบาน มีส่วนช่วยเรื่องความงามมาก บุรุษสตรีที่มีอารมณ์แจ่มใสอยู่เนืองนิดย่อมเป็นผู้มีเสน่ห์ในตน อันหนึ่งอารมณ์ที่ดีหมายถึงจิตที่แจ่มใส ย่อมก่อให้เกิดสุขภาพที่ดี นับว่าเป็นยาวิเศษที่สุด รักษาได้ทั้งกายและใจพร้อมๆกันเป็นยาที่เราไม่ต้องไปหาหมอเสียเงินซื้อ แต่เป็นยาที่มีอยู่แล้วในตัวเราทุกคน เพียงแต่ขอให้หยิบออกมาใช้เท่านั้น โรงพยาบาลของมหาวิทยาลัยเยลในสหรัฐอเมริกาได้ค้นพบว่า เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของคนไข้ทั้งสิ้นที่มารับการรักษาที่นั่น เป็นโรคที่เป็นสมุฏฐานมาจากความเคร่งเครียดทางอารมณ์ emotional tension จากพุทธปรัชญา ยี่สิบห้า ศตวรรษของสมัครบุราวาส หน้า สองร้อยเจ็ด พิมพ์ครั้งแรก พ.ศ. สองพันห้าร้อย คลังวิทยาจัดพิมพ์ ความเครียดทางอารมณ์ทำให้ปวดศีรษะ ปวดท้องเหมือนเป็นแผลในในกระเพาะ ทำให้อ่อนเพลีย โดยไม่ได้ทำงานเหนื่อยอะไร ในที่สุดทำให้ ประสาทหลอน และเป็นเหตุให้เกิดโรคนานาประการ เพราะอารมณ์กิเลสก่อให้เกิดความเหนื่อยใจอย่างยิ่ง เหมือนการทำงานหนักทางกาย ก่อให้เกิดความเมื่อยล้าทางกาย แต่การแต่การทำจิตให้สงบผ่องแผ้ว เป็นการพักผ่อนอย่างดีเยี่ยม ดีกว่าการนอนหลับเสียอีก เราไม่สามารถแยกปรากฏการณ์ทางกายกับทางจิตออกจากกันได้ และดูเหมือนจะเกิดพร้อมๆกันด้วย สังเกตว่าคนที่กำลังยิ้มแย้มแจ่มใสเพราะอารมณ์พอใจอยู่ พออารมณ์ไม่เป็นที่พอใจมากระทบ สีหน้าก็เปลี่ยนไปทันทีเหมือนกัน นี่แสดงว่ากายกับจิตมีความสัมพันธ์กันเหลือเกินจริงๆ ทุกคราวที่เกิดอารมณ์กิเลสขึ้นมา จะเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นในกล้ามเนื้อ เส้นโลหิตในไส้พุงพยันใหญ่ ข้าพเจ้าอยากจะพูดถึงสมถกรรมฐานและวิปัสสนากรรมฐานให้มากกว่านี้ แต่เกรงจะมากเกินไปสำหรับในที่นี้จึงขอผ่านไปก่อน อย่างไรก็ตามขอย้ำว่า อธิจิตาโยคะคือการทำความเพียรทางจิตนั้น เป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่งในวงพระพุทธศาสนา เป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงย้ำให้พุทธบริษัท โดยเฉพาะภิกษุบริษัททำอยู่เสมอ ทอดธุระในเรื่องนี้ไม่ได้ หลักสำคัญของพระพุทธศาสนาตามที่กล่าวมาแต่ต้นนี้ พระพุทธเจ้าทรงแสดงเพราะปรารภพระอนุนเถระ มีเรื่องย่อดังนี้ เรื่องปัญหาของพระอนุนเถระ วันหนึ่งพระอนุนเถระนั่งในที่พักกลางวัน มีความคิดว่า พระศาสดาได้ตรัสบอกเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธเจ้าเจ็ดพระองค์ หลายอย่าง เช่นเรื่องที่เกี่ยวกับพระชนกชนนี พระชนมายุของพระพุทธเจ้า ไม้ที่ตรัสรู้ สาวกสันนิบาต อัครสาวก และอุปถากเป็นต้น แต่เรื่องอุโบสถพระศาสดาไม่ได้ตรัสบอกไว้ อุโบสถของพระพุทธเจ้าเหล่านั้น เหมือนของพระพุทธเจ้าองค์นี้หรือไม่หนอ พระเถระเข้าไปเฝ้าพระศาสดา แล้วทูลถามข้อสงสัยนั้น พระตถาคตเจ้าตรัสตอบว่า การแห่งอุโบสถของพระพุทธเจ้าทั้งหลายต่างกัน แต่คาถาพุทธภาษิตเหมือนกันทุกพระองค์ ทรงขยายความว่า พระวิปัสสีพุทธเจ้าทรงทำอุโบสถเจ็ดปีต่อหนึ่งครั้ง เพราะพระโอวาทที่ทรงประทานวันหนึ่งพอไปได้เจ็ดปี พระสิขีและพระเวสสภูทรงทำอุโบสถทุกๆหกปี พระกกุสันทะ และ โกนาคม ทรงทำอุโบสถทุกๆปี พระกัสสปทศพลทรงทำอุโบสถทุกๆหกเดือน เพราะพระโอวาทที่ทรงประทานวันหนึ่งพอไปได้หกเดือน ส่วนในศาสนาของพระองค์เอง วงเล็บพระโคดมพุทธะ ทำอุโบสถทุกๆกึ่งเดือน ส่วนพระโอวาทสำคัญหรือคาถาพุทธภาษิตอันเป็นหลักนั้น ของพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์เหมือนกัน ดังนี้แล้วทรงแสดงพระคาถาพุทธภาษิต อันเป็นโอวาทปาติโมกข์คือพระโอวาทที่เป็นหลักว่าการไม่ทำบาปทั้งปวง การยังกุศลให้ถึงพร้อมพยานใหญ่ การประกอบความเพียรในอธิจิต หกอย่างนี้เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย